สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าที่รักทุกคนนะคะ วันนี้พบกับคุณครูวิไลวรรณแก้วทันใจในรายวิชาทัศนศิลป์นะคะ ในชั่วโมงนี้เราจะมาเรียนเรื่องภาพพิมพ์วัสดุธรรมชาตินะคะ หลังจากที่เราไม่ได้เจอกันนานเนาะ นักเรียนพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราจะมาเริ่มเรียนกันเลยนะคะ ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ คุณครูก็มีคำถามให้นักเรียนคิด เนาะ อ่ะ ถามว่าเราจะนำวัสดุธรรมชาติไปสร้างสรรค์งานศิลปะแบบใดได้บ้าง นักเรียนว่าเราจะนำวัสดุธรรมชาติเนี่ยไปสร้างสรรค์งานศิลปะแบบใดได้บ้างคะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูความหมายของภาพพิมพ์ก่อนนะคะ ภาพพิมพ์คืออะไร นักเรียนว่าภาพพิมพ์คืออะไรคะ ภาพพิมพ์นะคะ หรือการพิมพ์ภาพเป็นการสร้างสรรค์ศิลปะที่มีลักษณะเป็นสองมิติ ซึ่งเกิดจากกระบวนการพิมพ์โดยใช้วัสดุต่างๆเป็นแม่พิมพ์ และใช้สีทาลงบนแม่พิมพ์ จากนั้นนำไปกดหรือทับลงบนกระดาษให้เกิดเป็นภาพ เรามาดูอุปกรณ์สำหรับทำภาพพิมพ์นะคะ หนึ่งก็จะมีแม่พิมพ์ แม่พิมพ์นั้นก็จะเป็นต้นแบบที่ใช้สร้างภาพ นะคะ ซึ่งอาจแบ่งได้เป็นสองชนิดคือ แม่พิมพ์จากวัสดุธรรมชาติ และแม่พิมพ์จากวัสดุสังเคราะห์นะคะ จากธรรมชาติมีอะไรบ้างคะ ใบไม้ต้นไม้นะคะ อะไรก็ได้ที่อยู่ตามธรรมชาติเราสามารถ นำมาเป็นแม่พิมพ์ได้ หรือจากวัสดุสังเคราะห์เช่น ฝาขวดหรืออะไรก็ได้นะคะ เราจะนำมาเป็นแม่พิมพ์หรือเป็นต้นแบบที่ใช้ในการสร้างภาพนะคะ ต่อไปก็จะเป็นสีนะคะ สีที่นำมาใช้ในการพิมพ์ต้องเป็นสีที่มีส่วนประกอบของน้ำ เช่น สีน้ำ สีโปสเตอร์ สีน้ำมัน หรือสีอื่นๆที่เป็นน้ำนะคะ ใช้ได้หมดเลยนะคะ เรามาดูอุปกรณ์สำหรับทำภาพพิมพ์ต่อไปนะคะ ก็จะมีพื้นรองรับ พื้นรองรับงานพิมพ์ภาพส่วนมากเนี่ย เรามักจะใช้กระดาษเป็นพื้น รองรับภาพพิมพ์นั้นๆนะคะ กระดาษนั้นก็ควรจะให้มีความหนาพอสมควรนะคะ เช่น ถ้านักเรียนใช้กระดาษสมุดทั่วไปนี่ใช้ไม่ค่อยได้เพราะมันบาง นะคะ เราจะใช้ได้ก็เช่นกระดาษวาดเขียนเนี่ยนะคะ สามารถใช้ได้เพราะว่ากระดาษวาดเขียนมีความหนาอยู่นะคะ สำหรับกระดาษบางๆนี้ใช้ไม่ได้นะคะ อุปกรณ์สำหรับทำภาพพิมพ์เนี่ยก็จะมีอุปกรณ์อื่นๆด้วยนะคะ ในการพิมพ์ภาพอาจต้องใช้อุปกรณ์อื่นๆช่วยในการทำภาพพิมพ์ เช่นเราอาจจะอยากได้ลายต่างๆ เราก็ใช้มีดแกะสลักเนี่ยทำลวดลาย เป็นแม่พิมพ์นะคะ จากนั้นก็จะมีกาวลาเท็กซ์หรือกาวอื่นใช้ปะติดภาพพิมพ์นะคะ คุณครูก็มีคำถามอีกคำถามหนึ่งนะคะว่า วัสดุธรรมชาติใดบ้างที่สามารถนำมาทำภาพพิมพ์ได้ ห้ามดูเฉลยนะคะ ลองคิดดูกัน ค่ะ นักเรียนส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าวัสดุธรรมชาติที่นำมาทำภาพพิมพ์ได้ เช่น ใบไม้ อ่า ใบไม้บาง บางชนิดเนี่ย มันจะมีเส้นนูนๆอยู่เวลาเราพิมพ์ภาพเข้าไป เราจะเห็นเส้นลายเส้นนูนๆนะคะ หรือว่ากิ่งไม้ หรือดอกไม้ หรือผัก นะคะ อีกสักครู่ครูจะให้ดูตัวอย่างภาพพิมพ์นะคะ เรามาดูคุณสมบัติของแม่พิมพ์วัสดุธรรมชาตินะคะ คุณสมบัติของแม่พิมพ์วัสดุธรรมชาตินั้น ต้องผิวแข็ง ไม่เหลวจนเกินไป มีลวดลายชัดเจน ไม่เป็นอันตราย ผิวของวัสดุต้องติดสี นะคะ ทั้งสองภาพนี้นะคะ คือตัวอย่างภาพพิมพ์จากวัสดุธรรมชาติ นักเรียนลองดูนะคะ อันนี้ก็จะใช้กิ่งไม้ใช่ไหมคะ กิ่งไม้แล้วก็ใบไม้นะคะ นักเรียนลองทำดูเนาะ ลองทำดูนะคะ รายวิชาศิลปะเนี่ยก็จะมีเนื้อหาเพียงสั้นๆ แต่เน้นให้นักเรียนปฏิบัติตามนะคะ เราจะมาสรุปบทเรียนกันเลยนะคะ การพิมพ์ภาพจากวัสดุธรรมชาติ เป็นการนำเอาวัสดุที่มีอยู่ในธรรมชาติมาใช้เป็นแม่พิมพ์ แล้วนำมาพิมพ์เป็นภาพต่างๆ วัสดุที่จะนำมาเป็นแม่พิมพ์ ควรเลือกวัสดุที่มีลักษณะเหมาะสม ไม่เป็นอันตราย ซึ่งมีลักษณะเป็นวัสดุที่หาได้ง่าย มีลวดลายชัดเจน และไม่เป็นอันตรายต่อการนำมาใช้ นะคะ กิจกรรมที่นักเรียนจะทำในวันนี้นะคะ กิจกรรมสร้างสรรค์ผลงาน ให้นักเรียนสร้างสรรค์ภาพพิมพ์โดยใช้วัสดุธรรมชาติ ตามแบบของนักเรียนเอง ตามแบบของนักเรียนเองนี่ก็คือ อ่า สร้างสรรค์ภาพตามใจชอบนะคะ ใครจะจะทำยังไงก็ตามใจชอบนะคะ ให้ทำในสมุดวาดเขียนเล่มเล็กนะคะ เล่มเล็ก สำหรับผลงานในการทำภาพพิมพ์นะคะ ในการทำงานนั้น นักเรียนต้องใช้อุปกรณ์อย่างระมัดระวังนะคะ อุปกรณ์ไหนที่เป็นอันตรายก็ไม่ควรนำมาใช้นะคะ คุณครูเป็นห่วงมากมากเลยสำหรับเรื่องการใช้อุปกรณ์ของนักเรียนนะคะ ขอให้ใช้อุปกรณ์ด้วยความระมัดระวัง อุปกรณ์ไหนที่คิดว่าเป็นอันตรายก็ไม่ควรนำมาใช้นะคะ ขอให้นักเรียนทำงานอย่างมีความสุขนะคะ และก็ทำงานให้ประสบความสำเร็จนะคะ เอาไว้พบกันชั่วโมงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ